สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เสือตกถังพลังเงินดี งวดวันที่ 16 พฤษภา 63 ให้เด่น 5 กับ 7 ชุด 3 ตัว 459 947 517 285 519 917 457 451 ชุด 2 ตัว 17 19 57 71 51 28 47 59 15 75 85 45 ระวังเบิ้ลหาม 455 55 577 77 นำเสือตกถังงวดวันที่ 1 เมษางวดวันที่ 2 พฤษภา งวดวันที่ 16 พฤษภามาเทียบชนนะครับ มีเลขชุด 2 ตัวที่ชนกันทั้ง 3 งวด อยู่ 1 ชุดก็คือ 28 และมีชุดตัวเลข 3 ตัวนะครับที่เกี่ยวข้องกับ 28 ก็มีงวดวันพุธที่ 1 เมษาก็มี 812 กับ 286 งวดวันที่ 2 พฤษภา 328 และงวดวันที่ 16 พฤษภา 285 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ